ประโยคภาษาอังกฤษเรียงคำจากหน้าไปหลัง ฝึกใช้คอนเซปต์การเรียงคำจากหน้าไปหลังนี้ และฝึกใช้กริยาช่วยคำว่าจะ เราจะทำเสียงดังที่นี่ We will make noise here. เราจะทำเสียงดังที่นี่ ดังนั้นเราจะโดนดุ We will make noise here. So we will be scolded. เราจะพูดเบาๆ We will speak quietly. เราจะพูดเบาๆ มันเป็นความลับสุดยอด We will speak quietly. It is a top secret. เราจะใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ We will wear new clothes. เราจะใส่เสื้อผ้าตัวใหม่ เราต้องดูดี We will wear new clothes. We must look nice. เราจะถอดรองเท้าที่นี่ We will take off the shoe here. เราจะถอดรองเท้าที่นี่ เราจะกลับมา We will take off the shoes here. We will come back. เราจะมองดูที่ก๊อกน้ำ We will look at the water tap. เราจะมองดูที่ก๊อกน้ำ เราจะเฝ้าดูมัน We will look at the water tap. We will monitor it. เราจะมองหารถแท็กซี่ We will look for a taxi. เราจะมองหารถแท็กซี่ เราจะไปรังสิต We will look for a taxi. We will go Rangsit. เราจะไปกับทีม We will go with our team. เราจะไปกับทีม มันเร็วกว่า We will go with our team. It is faster. เราจะว่ายน้ำในชมรม We will swim in the club.
เราจะว่ายน้ำในชมรม เราจะเพลินกับมัน We will swim in the club. We will enjoy it. เราจะทำอาหารด้วยกัน We will cook together. เราจะทำอาหารด้วยกัน เราว่างวันนี้ We will cook together. We are free today. เราจะทานมื้อเย็นข้างนอก We will have dinner outside. เราจะทานมื้อเย็นข้างนอก วันนี้เป็นวันพิเศษ We will have dinner outside. Today is a special day. เราจะเชิญเพื่อนๆ We will invite some friends. เราจะเชิญเพื่อนๆ โอเคไหม We will invite some friends. Okay? เราจะเรียกคุณทีหลัง We will call you later. เราจะเรียกคุณทีหลัง โปรดเตรียมตัวให้พร้อม We will call you later. Please be ready. เราจะเขียนอีเมล We will write an email. เราจะเขียนอีเมลให้คุณครั้งนี้ We will write an email for you this time. เราจะร่างจดหมาย We will draft a letter. เราจะร่างจดหมาย จากนั้นคุณสามารถตรวจได้ เราจะทำงานสักพักหนึ่ง We will work for a while. เราจะทำงานสักพักหนึ่ง คุณสามารถพักก่อนได้ We will work for a while. You can rest. เราจะอยู่ในออฟฟิศ We will stay in the office.
เราจะอยู่ในออฟฟิศ เรายุ่งช่วงนี้ We will stay in the office. We are busy these days. เราจะยืนหน้าอาคาร We will stand in front of the building. เราจะยืนด้านหน้าอาคารพรุ่งนี้ We will stand in front of the building tomorrow. เราจะนั่งที่นั่นสักพักหนึ่ง We will sit there for a moment. เราจะนั่งที่นั่นสักพักหนึ่ง เราสามารถรอได้ We will sit there for a moment. We can wait. เราจะสร้างบ้านใหม่ We will build a new house. เราจะสร้างบ้านใหม่ เราคุยกันแล้ว We will build a new house. We talk already. เราจะมีเวลามากขึ้นพรุ่งนี้ We will have more time tomorrow. เราจะมีเวลามากขึ้นพรุ่งนี้ เราไปเยี่ยมคุณได้ We will have more time tomorrow. We can visit you. เราจะล้างจานให้คุณ We wash the dishes for you. เราจะล้างจานให้คุณ อาหารอร่อยมาก We will wash the dishes for you. The food is very delicious. เราจะทานมื้อเที่ยงในฟู้ดคอร์ท We will eat lunch in the food court. เราจะทานมื้อเที่ยงในฟู้ดคอร์ท นี่เป็นวิธีที่เราประหยัด We will eat lunch in the food court. This is how we save. เราจะเรียนภาษาอังกฤษวันนี้ We will learn English today.
เราจะเรียนภาษาอังกฤษวันนี้ เราชอบมัน We will learn English today. We like it. เราจะฟังเพลง We will listen to the music. เราจะฟังเพลง เราชอบมันมาก We will listen to the music. We like it very much. เราจะอ่านหนังสือตอนนี้ We will read a book now. เราจะอ่านหนังสือตอนนี้ เราจะมีสอบสัปดาห์หน้า We will read a book now. We will have a test next week. เราจะร้องไห้อย่างแน่นอน We will cry certainly. เราจะร้องไห้อย่างแน่นอน เราทนไม่ได้หรอก We will cry certainly. We can't bear it. เราจะหัวเราะเบาๆ We will laugh quietly. เราจะหัวเราะเบาๆ ตกลงไหม We will laugh quietly. Okay? เราจะดูคลิปใน YouTube We will watch some clip on YouTube. เราจะดูคลิปใน YouTube พวกมันน่าสนใจ We will watch some clip on YouTube. They are interesting. เราจะถามเกี่ยวกับเรื่องนั้น We will ask about that. เราจะถามเกี่ยวกับเรื่องนั้น เราต้องการที่จะรู้ให้มากขึ้น We will ask about that. We want to know more. เราจะตอบคุณทีหลัง We will answer you later.
เราจะตอบคุณทีหลัง คุณกลับก่อนนะ We will answer you later. You go back first. หกสิบ ประโยคจบแล้วครับ อย่าลืมนะครับ คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่พวกเราใช้ได้เนี่ย ครูแนะนำว่าถ้าคิดคำไหนออกก่อนก็สามารถใช้ได้เลย การจะพูดให้ได้ precise จริงๆ เหมือนกับเจ้าของภาษาเขา เพื่อนๆ ที่เขาเรียนอักษรศาสตร์มาเนี่ย เขาจะมีความชัดเจนทางด้านนั้นมากกว่าเรา แต่ในการสื่อสารการทำงานเนี่ย คำศัพท์ที่คุณครูสอนเราตอนมต้น มปลาย ประถมศึกษาเป็นคำศัพท์ที่สามัญมากๆ อย่างเช่นจะเจอคำว่าแน่นอน อย่างเงี้ย บางครั้งครูก็ใช้คำว่า certainly อย่างแน่นอน อย่างเงี้ย surely แน่ๆ for sure แน่ๆเลย อย่างเงี้ย มันก็จะมีระดับของภาษาของเขา ทีนี้หลักการที่สำคัญอีกแล้วนะครับ มีนักเรียนบางคนยังคงงงอยู่เรื่องของว่า เอ๊ะ ทำไมบางคำใช้ is am are แต่ทำไมบางคำไม่ได้ใช้เลย ง่ายๆครับนักเรียน ภาษาอังกฤษบังคับว่าจะต้องสื่อสารด้วยกริยาเท่านั้น ดังนั้นเมื่อใดก็ตามหากเรานำเอาคำที่ไม่ใช่กริยามาใช้แต่งประโยคเนี่ย เช่น มันอยู่บนโต๊ะ it is on a table บนเป็นตำแหน่ง หล่อนสวย she is beautiful สวยนี่คือคุณลักษณะ ภาษาไทยเราเรียกว่าคำวิเศษนะครับ ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า adjective I am a teacher ผมเป็นคุณครูนะ a teacher ก็เป็นคำนาม แบบนี้นะครับก็คือเมื่อไม่ใช่กริยา เราก็ต้องมี verb to be คือ is am are was were เนี่ยมาวางไว้ด้านหน้า เพื่อทำให้ประโยคนั้นใช้ได้อย่างสมบูรณ์ ในกรณีนี้ is am are was were ก็จะทำหน้าที่เป็นกริยาของประโยคนั่นเอง ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาอังกฤษ บ๊ายบายครับ